สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาทำการถนอมอาหารโดยใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ เราก็จะมาทำเป็น มะพร้าวแก้วนะคะ ก็เลือกมะพร้าวที่มีขนาดที่ว่า ขนาดตึงทึกอะค่ะ แต่ไม่ถึงกับแข็งมาก สามารถจะขูดออกมาได้ เราก็ขูด มะพร้าวออกมาเป็นเส้นๆนะคะ ปอกมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้ ถ้าเรามีมะพร้าวเยอะๆ เราก็สามารถถนอมอาหารได้ คือถ้าเราไม่ได้ขายหรือ มะพร้าวมีราคาตกต่ำนะคะ ก็สามารถจะ ทำการถนอมอาหาร เดี๋ยวพี่จะทำเป็นมะพร้าวแก้วนะคะ ดูวิธีทำได้เลยนะคะ ลักษณะมะพร้าวนะคะ ค่ะ กะลาก็เป็นสีน้ำตาลยังไม่ถึงกับเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เนื้อก็หนาขนาดนี้ ถ้าเนื้อหนามากเนื้อเยอะก็แก่จัดไปก็ ขูดยากขูดไม่ออกอะค่ะ ขนาดปนี้พอดีมากเลยค่ะ ขูดง่าย แล้วก็เวลาผัด ก็น้ำก็จะแห้งเร็ว แต่ถ้าเป็นมะพร้าวที่อ่อนกว่านี้ก็ แห้งช้าค่ะ เวลาผัดแล้วมันไม่ค่อย กรอบเวลาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็ใส่มะพร้าวลงในกระทะนะคะ เราจะไม่เติมน้ำนะคะ ก็ใส่ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ มะพร้าว ห้าร้อยกรัม น้ำตาลทรายก็ประมาณสอง ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ใส่แล้วก็เปิดไฟ แรกๆก็เปิดไฟอ่อนก่อนนะคะ เพราะกลัวกระทะจะไหม้ พอผัดไปสักพักหนึ่ง มีน้ำก็ มะพร้าว มีน้ำมะพร้าวก็ จะเปิดไฟ ปานกลางได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดไปจน น้ำตาลข้าวมะพร้าวเป็นอย่างดีนะคะ น้ำตาลแห้ง นี่เราก็เติมวานิลาลงไป นิดหนึ่งนะคะ เผื่อว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆ ความ หอม ก็จะอยู่ได้นาน จะไม่เหม็นหืนนะคะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะความหอมของมะพร้าวก็จะหอมอยู่แล้ว น้ำก็เริ่มงวดแล้วนะคะ แห้ง ข้างๆกระทะก็มีเกล็ดขาวๆ การกวน การคนจะรู้สึกหนักมือ แล้วก็เป็นติดกันเป็นก้อนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ปิดไฟได้ แล้วก็แบ่งออกมาเป็นก้อนๆ เพื่อจะกินได้ง่ายนะคะ
ในตอนนี้ในช่วงรายการนี้แถม เตอร์กระหวยหรือทัพพีอย่างใดอย่างหนึ่งมูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาททันที ชุดหม้อรวมของแถมทั้งหมดมูลค่า สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
นี่ก็สามารถ
บาทเท่านั้นโทรมาได้เลยนะครับที่
ทานได้แล้วนะคะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง สามหก
แห้งแล้วเป็นก้อนเป็นเป็ดสีขาวๆ
สอง หรือโทรมาช้อปผ่านไลน์ได้ที่
เก็บใส่กล่องไว้ทานได้
และติดตามทาง Facebook Fanpage ได้ที่
เก็บได้เป็นเดือนนะคะ
ก็ได้นะครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับ
ไว้ข้างนอกก็ได้ใกล้
แล้วกลับมาพบกับสิ่งนี้ได้ใหม่ใน
ในตู้เย็นก็ได้
Happy Shopping วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันที่ผมดีใจที่สุดคือ วันหนึ่งผมอยู่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช ผมเห็นในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรงพระประชวรนะ แต่ท่านยังทรงงานเลย ผมก็เลยคิดในใจว่าถ้าหากว่าวันใดผม
นี่ก็เป็นการถนอมอีกแบบหนึ่งนะคะขูดแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น
เบาจากอาการป่วยเนี่ย ผมจะขอถ่ายทอดศาสตร์พระราชา
ใส่ช่องฟรีซเลยค่ะ พี่ก็เก็บไว้ได้เยอะแล้วค่ะ ก็ไว้ใช้ทำขนม ต่างๆนะคะ ไว้ทำ ไส้ขนม ไส้โรตี เพราะที่ร้านทำเป็นร้านขายโรตีค่ะ ก็สามารถเอามะพร้าวอ่อนที่เราขูดและเก็บไว้ เอามาทำเป็นไส้โรตีได้ด้วยนะคะ นี่คือร้านโรตีค่ะ มีไส้ต่างๆ มีเมนูน้ำ โรตีและน้ำเต้าหู้ค่ะ ช่วงนี้น้ำเต้าหู้ไม่ได้ทำนะคะ ไม่มีคนทำ ทำไม่ทัน นี่ค่ะ จะเปิดในช่วง บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ จนถึงสี่ทุ่ม โรตีไส้มะพร้าว โรตี ค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านอยู่หน้าค่ายอส จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ